สร้างบรรยากาศบ้านสวนให้เป็นคาเฟ่ ครูนกสนุกกับการเรียนรู้ มีความสุขกับสิ่งที่ทำนะคะ เริ่มด้วยนี่เลย หน้ากากสาว ทำจากขวดนมโฟร์โมสต์นะคะ ไม่ยากเลย แค่เรามาวาดตาวาดคิ้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สวยไหม สองสาวนะคะ ติดหน้าห้องเลย มาต่อด้วยน้องหมูอุดอุด อันนี้เป็นแกลลอนน้ำมันนะคะ ทำกระถางดอกไม้นะคะ ประดับหน้าบ้าน น่ารักน่ารักค่ะ และนี่ก็คือกระเช้าจากยางรถนะคะ วาดลวดลายตามใจได้เลย ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายค่ะ ตามใจชอบเลยค่ะ ส่วนยางรถยนต์เราก็มาทำกระถางปลูกผักนะคะ ทำเป็นโต๊ะ เก้าอี้ ทำเป็นแก้วกาแฟ ปลูกผัก ปลูกต้นไม้ ไม้ประดับได้ เพิ่มสีสันให้สวนหย่อมของเรานะคะ ทำเป็นป้ายเขียนข้อความ หรือป้ายประดับตกแต่ง ประดับฝาผนัง อันนี้ก็คือวาดรูปใส่ฝาผนังเลยนะคะ เพิ่มสีสันค่ะ รองเท้าเก่านะคะ รองเท้าเก่านะคะ คัชชูหรือผ้าใบ เราก็สามารถเอามาทำเป็นกระถางดอกไม้ ตกแต่งเพิ่มเติมได้ค่ะ สวนหย่อมเล็กๆที่เรานำวัสดุเหลือใช้ มาประดิษฐ์ตกแต่งเพิ่มเติม มีความสุขสนุกกับสิ่งที่ทำค่ะ ทำในสิ่งที่ชอบ ชอบในสิ่งที่ทำ เราก็จะมีความสุขใช่ไหมคะ คุณค่าของแต่ละอย่างอยู่ที่การให้ค่าของคน สร้างบรรยากาศในบ้านของเราให้ทุกมุมเป็นมุมที่ชื่นชอบ มันดีต่อใจนะคะ สร้างบรรยากาศ จิบกาแฟยามเช้า จิบแฟแลสวน มีคาเฟ่ส่วนตัว ความสุขเล็กๆค่ะ และสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปอย่างเรานะคะ เพิ่มลวดลายสีสันให้กับผนังบ้านของเราค่ะ ด้วยการวาดลายเส้นนะคะ หรือภาพเงา ธรรมชาติที่เราชอบ ไม่ทิ้งนกค่ะ เพราะนกเป็นสัญลักษณ์ของความมีอิสระภาพเสรี ถ้าชอบกดไลค์เป็นกำลังใจช่วยกดแชร์ด้วยนะคะ